ครับ เราก็จะผสมปูนในกระบะ พอประมาณนะครับ ไม่เหลวมากเพราะเราจะก่อ เนี่ยเนื้อปูนต้อง เหนียวข้น เพราะถ้าเละมาก มันจะ ยุบตัวเยอะครับเนี่ย เราค่อยๆเติมน้ำลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมาก่อ ตามเส้นเอ็นเนี่ยครับ ปูนเราก็เอาขนาดเหนียวครับไม่เหลวมากที่เราจะไปก่อ เนี่ย ขึงเอ็นครับขึงเอ็นจับระดับน้ำ ปูน ขึงเอ็น จับระดับ เนี่ยครับ ให้มันได้ระดับ น้ำแล้ว เราจะก่อง่าย เนี่ยครับ ให้มันได้ระดับ แล้วเวลานั้นเราก่อง่าย แบบต่อไป แล้วเราก็ขึงเอ็นระดับตรงนะครับ ขึงเอ็นให้มันได้ระดับ ความสูงมันจะไล่กันไปนี่คืออ่างน้ำวัวทำเองที่บ้านครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งช่าง ทำกันได้ครับ จะมีค้อนทุบไว้อันนึงไว้เคาะ ให้มัน เสมอกันดีๆโดยไม่ต้องกดมาก ครับ เราก็ได้เป็นรูปเป็นร่างละ อ่างน้ำวัวทำเองก่อเอง ตอนนี้กำลังฉาบครับ ทำเองแบบลูกทุ่ง กำลังฉาบขึ้นฉาบแล้วเดี๋ยวขัดตอนเย็น ใส่น้ำยากันซึมด้วยนะครับนี่ ใช้ปูนผสมเสร็จเป็นลูกครับ ไม่เคยทำนะครับนี่ ไม่เคยทำแต่ก็อยากลองทำเอง จะได้เอาเงินไว้กินครับยุคโควิด ยุคโควิดอะไรทำได้ทำเลยครับ เอาเงินไว้กินเรา ถ้าจ้างเขาเราก็ต้องจ่ายไปอีกถ้าทำได้พอทำได้ไม่สวยมากแต่ให้มันแข็งแรงก็ถือว่าใช้ได้ครับ พอแล้ว ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ทำเองที่บ้าน งานอะไรเราพอทำเองได้แล้วก็ทำครับ เดี๋ยวมีคลิปต่อไปที่ผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครับทำเองที่บ้านเราพอทำได้เราก็มาทำครับยุคนี้ยุคประหยัด ขอบคุณครับที่ติดตาม หลังจากฉาบเสร็จ เราก็มาดูกัน การใส่อ่างน้ำ เอาแบบลูกทุ่งครับ น้ำเดี๋ยวเราใส่ลูกลอยอีกตัวหนึ่งตอนนี้ทดสอบก่อน ถือว่าผ่าน น้ำ อ่างน้ำวัวทำเอง ง่ายๆครับ